สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์และช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะคลิปวิดีโอนี้นะผมอยากจะมาขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยนะที่ติดตามนะครับนะให้การสนับสนุนนะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณมาโดยตลอดนะตั้งแต่ซับแรกจนถึงตอนนี้นะช่องร้อยเรื่องพุทธคุณของเรามีคนติดตาม 100,000 นะครับนะ610 คนนะก่อนที่ผมจะเข้า มาทำคลิปนี้นะผมเปิดดูปุ๊บนะก็มีอยู่ 100,610 ท่านนะที่ติดตามช่องร้อยเรื่องพุทธคุณอยู่ตอนนี้นะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับนะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆนะที่ช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะเดินทางมาถึง 100,000 ซับได้นะก็เพราะพี่ๆน้องๆ FC นะมาช่วยกันกด Subscribe นะมาช่วยกันดูนะมาช่วยกันคอมเมนต์มาช่วยกันติดตามนะขอขอบคุณมากๆจริงๆนะสิ่งใดก็แล้วแต่นะที่ผมภูผาเพชรทองนะและทีมงานช่องร้อยเรื่องพุทธคุณนะถ้าเกิดได้ทำผิดพลาดประการใดไปกับพี่ๆน้องๆนะก็ต้องขอโทษขอขมาพี่ๆน้องๆด้วยนะสิ่งใดก็แล้วแต่นะที่ผิดพลาดไปนะในอดีตนะครับนะเราก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับนะเพิ่มเติมนะข้อมูลข่าวสารหรือว่าอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆนะเข้ามาให้กับพี่ๆน้องๆชาวร้อยเรื่องพุทธคุณได้ดูต่อไปนะอย่างต่อเนื่อง ส่วนพี่ๆน้องๆนะ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณนะหรือพี่ๆน้องๆท่านใดที่เคยดูช่องของเราและได้มาเห็นคลิปนี้นะอยากจะแนะนำนะครับนะว่าเราควรจะเพิ่มเติมคอนเทนต์นี้นะเพิ่มเติมตรงนั้นแต่งเติมตรงนี้เข้าไปอีกนิดอีกหน่อยอยากเห็นคอนเทนต์แบบนี้บ้างอยากดูแบบนั้นบ้างนะสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะเราก็จะได้เอาไปพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงช่องนะให้ดีขึ้นนะให้ถูกใจพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณมากขึ้นนะใครอยากได้แบบไหนก็ลองนะแสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะใต้เม้นต์นี้เลยหรือจะทักมาหาผมโดยส่วนตัวเลยก็ได้นะที่ Facebook ส่วนตัวของผมชื่อว่าภูผาเพชรทองนะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะอีกหลายๆท่านเลยนะที่เดินทางจาก YouTube นะไปติดตามผมในช่องทาง TikTok นะไปติดตามผมใน Facebook ส่วนตัวนะไปติดตามผมในเพจร้อยเรื่องพุทธคุณหรือว่าไปอยู่ในกลุ่มนะที่ผมสร้างเอาไว้นะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆเลยนะที่ให้การสนับสนุนภูผาเพชรทองและช่องร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆช่องทางนะครับนะจากนี้ไปก็เราก็จะพยายามเพิ่มเติมนะคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาให้กับพี่ๆน้องๆนะอะไรแปลกๆใหม่ๆข่าวสารดีๆนะจะรีบมาอัปเดตให้ฟังนะให้กับพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณได้ฟังด้วยความรวดเร็วนะครับนะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณมากๆจริงๆนะผมไม่มีคำอื่นคำใดนะนอกจากคำว่าขอบคุณนะแล้วก็จะตั้งใจนะครับนะทำงานนะทำผลงานออกมาให้ได้ถูกใจพี่ๆน้องๆนะให้ได้มีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับนะตลอดเรื่อยๆนะครับนะก็จะพยายามตั้งใจนะทำให้มากขึ้นนะสิ่งใดที่ผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นช่องแรกของผมเหมือนกันนะที่ผมเคยทำขึ้นมาผมก็ยังไม่เคยทำช่อง เกี่ยวกับ YouTube เลยนี่คือช่องแรกของผมแล้วผมก็ทำมา นะเรื่อยๆนะจนมาถึงวันนี้นะครับนะเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะต้องขอเน้นย้ำเลยนะพี่ๆสิ่งใดที่ทำผิดพลาดประการใดไปกับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านต้องขอนะขอโทษนะครับนะขอขมาลาโทษนะพี่ๆน้องๆไม่รู้จะพูดคำไหนเนี่ยบางทีผมก็จัดสรรคำพูดไม่ถูกเหมือนกันนะผมแค่อยากจะแบบว่านะสิ่งใดที่เราทำพลาดไปในอดีตด้วยความที่ว่าเรายังใหม่กับวงการนี้เราเพิ่งเข้ามานะทำ YouTube เป็นช่องแรกแล้วเราก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายนะมันอาจจะมีช่องโหว่นะหรือสิ่งที่เราแบบว่าทำได้ไม่ครบถ้วนนะครับนะขาดตรงนั้นนะต้องขาดตรงนั้นขาดตรงนี้ไปนะครับนะตอนนี้เราก็พยายามเราช่องเราก็จะพยายามพัฒนานะแต่งเติมเข้าไปอะไรที่มันขาดหายไปก็พยายามพัฒนานะสิ่งใดที่ผิดพลาดนะคำพูดที่ใช้ผิดนะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมผิดพลาดไปนะผมก็ต้องขอโทษนะพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณด้วยนะเราก็จะพยายามพัฒนาและก็ปรับปรุงนะอะไรให้มันดีขึ้นกว่านี้นะให้ถูกใจพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านนะแต่ก่อนที่ <coughs> เราจะจบคลิปนี้นะก็นะพี่ๆน้องๆท่านใดที่มีคำแนะนำนะอยากให้เราเพิ่มเติมคอนเทนต์อะไรอยากให้เราปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มตรงไหนนะปรับตรงนั้นเปลี่ยนตรงนี้หน่อยสิพี่เพิ่มตรงนั้นหน่อยสิพี่นะก็สามารถคอมเมนต์นะมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับนะหรือไปที่ Facebook ส่วนตัวของผมเลยนะชื่อว่าภูผาเพชรทองนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับนะอีกช่องทางใหม่เนาะก็คือ TikTok นะเพราะว่าเราก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะตอนนี้ก็มีคนติดตามอยู่ราวๆประมาณสัก 4,000 กว่าคนนะเกือบๆ 5,000 คนนะแล้วก็มีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณเนี่ยที่ไปจาก YouTube เนี่ยนะไปติดตามในช่อง TikTok ด้วยนะก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะที่ไปติดตามเราทุกๆช่องทางนะแล้วเร็วๆนี้เราก็จะไปไลฟ์ใน TikTok ด้วยนะวันนี้นะเดี๋ยวเราก็จะมีไปไลฟ์สดใน TikTok ด้วยนะครับนะก็เหมือนเดิมนะก็เป็นการไลฟ์สดนะก็เป็นการแบ่งปันความรู้นะสอบถามกันได้แล้วก็แบ่งปันวัตถุมงคลนะในช่องทาง TikTok นะเดี๋ยวผมก็จะ ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะนะเนี่ยนะใส่ลิงก์ใส่ข้อมูลอะไรไว้ให้ว่าไปติดตามยังไงนะครับนะโอเคนะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆมากๆจริงๆนะอามานะก็ เราก็พยายามทำให้ได้ถึงนะ1 ล้านซับนะครับนะตั้งใจนะต่อไปเป้าหมายต่อไปนะเป้าหมายแรกเราทำสำเร็จแล้วนะครับนะก็คือ 100,000 นะความหวังต่อไปนะเราก็จะขอภาวนานะให้เราทำให้ได้สัก1 ล้านซับนะครับนะก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆอีก1ครั้งนะขอบคุณมากๆจริงๆนะไม่มีคำอื่นใดนะแทนการขอบคุณเลยนะพี่ๆนะที่ผมมาวันนี้ได้เพราะ FC ทุกๆท่านจริงๆที่ติดตามผมให้การสนับสนุนผมนะขอขอบคุณมากๆครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ